Reuters เจ้ามือยังคงสะสมบิตคอยน์ต่อโดยไม่ขายแม้ราคาจะพุ่งขึ้นก็ตาม ข้อมูลจากบริษัทวิเคราะห์บล็อกเชนแสดงให้เห็นว่าวาฬไม่ได้ทำกำไรจากในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา แม้ว่าราคาของบิตคอยน์จะพุ่งทะลุ 45,000 ดอลลาร์ก็ตามตามที่ Santiment บริษัทวิเคราะห์บล็อกเชนกล่าวว่านักลงทุนที่ถือครองบิตคอยน์ระหว่าง 100 ถึง 10,000 BTC ไม่ได้แสดงสัญญาณการทำกำไรจากการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนี้ และขณะนี้วาฬได้สะสมบิตคอยน์ไปแล้วกว่า 9.23 ล้าน BTC ซึ่งมีมูลค่าเทียบเท่ากับการถือครองครั้งเมื่อบิตคอยน์ทำราคาสูงสุด ข้อมูลจาก Glassnode ยังแสดงให้เห็นว่าวาฬและนักลงทุนรายอื่นไม่ได้ทำกำไร เนื่องจากราคาของ BTC ยังคงไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆ อีกทั้งหากเปรียบเทียบกับช่วงขาลงในปี 2018 นั้นนักลงทุนที่เคยถือเหรียญในช่วงเวลาดังกล่าวได้ใช้เงินของพวกเขาลงทุนในสินทรัพย์ที่ซื้อแล้วสบายใจที่สุด ข้อมูลจาก TradingView แสดงให้เห็นว่าราคาของ BTC พุ่งสูงขึ้นในช่วง 30 วันที่ผ่านมาโดยฟื้นตัวจากราคาต่ำสุดที่ 30,000 ดอลลาร์หลังจากที่ร่วงลงจากราคาสูงสุดเกือบ 64,000 ดอลลาร์เลนนิกซ์ไลผู้อำนวยการของโอเกตตั้งข้อสังเกตว่าราคาทองคำแตะระดับต่ำสุดในรอบ 4 เดือนจากความกลัวในแถลงการณ์ของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาที่เพิ่งเกิดขึ้นไปไม่นานมานี้ ในขณะที่ราคาของบิตคอยน์ดีดตัวขึ้นในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาตามที่รายงานโดยไมค์แมคโกลนนักวิเคราะห์ของสำนักข่าวบลูมเบิร์กเปิดเผยว่าเขาเชื่อว่าตอนนี้ บิตคอยน์และอีเธอเรียมเป็นตลาดขาขึ้นโดยสมบูรณ์พร้อมทั้งยังคาดการณ์ว่า BTC จะมีมูลค่า 100,000 ดอลลาร์ในอนาคตอันใกล้นี้ กดอ่านข่าวเจ้ามือยังคงสะสมบิตคอยน์ต่อโดยไม่ขายแม้ราคาจะพุ่งขึ้นก็ตามต่อที่ Siamblockchain